ไม่ต้องกลัว
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ไปมันจะมันคนละแบบนะ อันนี้เป็ดย่างเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
อย่างไหน ดีกว่า อย่างไหนอร่อยกว่า
เหรอ
เป็ดย่างของไอ้นั่น MK อ่ะ
จะย่างจะอร่อยกว่าเปล่าลองดูดิ
นี่ MK เลยเหรอ
เออถุงยังอยู่เลย
ไฮเวอร์
ตัวเราก็ฮะ
ใคร MK มาแกงงี้เนี่ย
เออก็แกงกินเองอ่ะตัวละ 600
เขาแกงเอง
หนังมันลองกินดิ
เขาซื้อมาแล้วแกงเอง
แกงเป็ดย่าง MK
เออตัวละ600
ไอ้คนนี้กินกระจุยไปแล้วกินเรื่อยๆบ้านของเราไม่ต้องรีบ
ลองกินดิ
เหลือเชื่อแม่แกงเป็ดย่าง MK
ฉัน
ใครคนคิด
ก็พี่แจ๊คแกงมาประจำแล้ว
เนาะ
แต่ไม่ค่อยแกงบ่อยมันแพง ตัวละ 600 จริงๆก็แกว่าอร่อยไหมล่ะลองกินเนี่ย
เอางี้มา ถ้าอร่อยเดี๋ยวมันน่าซื้อมาให้ ยังไม่ถึงคิวเลย
ยังไม่ถึงคิว
EQ พี่พี่
ไอคิว
ตำน้ำพริกเครื่องถึงเลยอ่ะ
เครื่องถึงไหม ไข่แกงให้รู้ว่า
สุดยอด
โอ้สุดยอด
ไม่เสียแรงที่คุยไปเลย
กินกันเรื่อยๆบ้านของเราไม่ต้องรีบร้อน
คุยไหม ต้องเสียแรงทำกับข้าวอร่อยนะเป็ดย่างอร่อยไหม
มันอีกแบบนึงมัน
มันมัน
ไม่มี
มันมันมัน
กระดูกกระเดิมมันเคี้ยวได้หน่อยๆ
มันเออแล้วมัน
แล้วนี่มันกระดูกแข็ง
เออเป็ดย่างมันหนังมันจะนุ่ม
อร่อย
เปล่า
หนังมันจะนุ่มแต่เป็ดย่างอ่ะมันไม่นี่
เขา นี่คุยกันตรงๆเรากินบ้านก็ทำที่บ้านคนนี้ก็ทำอร่อยเราไม่ได้ซื้อเขาไม่
เป็ดย่างเนี่ยคือว่าอันนี้กรอบ
มา
ก็ไม่เอา
มันจะเนื้อเละแกง
เนี่ย
กินให้อิ่ม
แล้วอ่ะ
ผมเติมไหมพี่นะ
เออเติมนั่น
เติมเลยเติม
เติมเลยไม่ต้องกินให้อิ่ม
เป็ดย่างเนื้อมันจะเละ
ไม่
อิ่มมากผมว่า
พี่แจ๊ดเอาไปให้
ต้องบอกว่า
ผมกิน
พี่ศพก่อนพี่ศพคอยอยู่
โชคดีพี่แจ๊คสวัสดีครับพี่แจ๊คโชคดี
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาไม่ได้ไปไหนหรอก
ขอบคุณมากเลยพี่แจ๊ค ซื้อเป็ดให้อีก
เขาอยู่ที่นี่เขาเอาแกงไปให้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวก็มากินให้อิ่ม
มาเดี๋ยวมา ไปให้จาด้วยไอ้จามอยากกินเป็ดย่าง
เป็นไงบ้างลูกอาจารย์
โอ้โหมันบึกอึด
นะ
ซนยังกับแย่
อร่อยกินไหม ไอ้กรจะมากินป่ะเนี่ย
มา
ก็มันจะกลับมากินแล้ว